誕生日おめでとうございます。
สุขสันต์วันเกิดครับ
Happy birthday มาดามแป้ง
Happy Birthday มาดามแป้ง
ขอให้มาดามแป้งมีสุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็ขอให้ ทำทีมของเราไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ ผมก็ในหนึ่งในในตัวแทนนักเตะก็จะทำหน้าที่ ให้ทีมประสบความสำเร็จเพื่อมาดามเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
ผมก็ขอให้มาดามมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ แล้วก็เป็นที่รักของน้องๆ แล้วก็แฟนบอลตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ก็ในเรื่องวันคล้ายวันเกิดของมาดามนะครับก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการครับ ก็ของขวัญในที่จะให้ก็เลื่อนชั้นไทยลีกแล้วก็เป็นแชมป์ครับ
I want to say you happy birthday. I know only me in Spanish, so felicidades, and I hope you all the best, and I hope the, the best gift for you is the go to T P L again. So felicidades.
ขอให้มาดามแป้งมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็อยู่เป็น พญาสิงห์ให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ต่อไปเรื่อยๆนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับเนื่องในวันเกิดก็ในฐานะ แฟนบอลท่าเรือนะครับ ก็ขออวยพรให้ คุณนวลพันธ์มีกำลังใจในการทำทีมท่าเรือต่อไปครับ
ก็ขอให้ มาดามมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อยู่เป็นที่พึ่งของทางทีมท่าเรือของเราตลอดไปนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการขอแชมป์นะคะ
ก็ขอให้มาดามแป้งครับ เป็นสาวสวย สองพัน ปีเลยนะครับผม แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผม
ก็ขออวยพรให้มาดามแป้งมีความสุข ตลอดไปนะครับ แล้วก็ขอให้พวกเรา ขึ้นชั้นภายในปีเดียว
ก็ขอให้มาดามมีความสุขนะครับ แล้วก็ อยากให้ทำทีมท่าเรือต่อครับถ้าครบห้าปีครับผม
ได้ครับก็ขอให้มาดามแป้งมีความสุขมากครับ ขออยู่ท่าเรือนานๆ
ขอให้มาดามอยู่กับท่าเรือตลอดไปนะครับ เอาท่าเรือขึ้นไทยลีกให้ได้นะครับ มาดามของขวัญวันเกิดนะครับมาดาม
เนื่องในวาระดีที่คล้ายวันเกิดของมาดามวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานี้มีนาคมนี้ เราก็ขออวยพรให้มาดามนะคะ ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้มาดามและครอบครัว และนักบอลทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงและอยู่คู่กับท่าเรือไปตลอดไปนะคะ Happy Birthday มาดามแป้งค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับ ไม่ว่าแป้งจะไปที่ไหน พี่จะไปด้วยนะครับ ขอให้แป้งมีความสุข สวยสดใสนะครับ Happy Birthday อายุ ห้าสิบ ครับ